พี่เร็ว
Your car
Your
is very
car
is หรือเปล่า
is ครับ
Is
ตัดคำกับอันนี้ออก
Is ไหมครับ
Is very beautiful.
Is ครับ is very
Your car is very beautiful.
ทำไมถึงใช้ is
อ้าว very
รถสวย
ทำไมถึงใช้ is
Your car รถคันเดียวบอกดิ
คัน
มันเป็นรถคันเดียว
เดียว
บอกดิ
ทำไมชิดช้าจังอ่ะ
car คันนั้น car คันนั้นสวย
มันเป็นรถคันเดียวครับฮัลโหล
ใช่ครับเป็นคันเดียวหนึ่งเดียว
สวยเสยไม่เกี่ยวอ่ะ
เฉพาะ
ไม่ได้สนใจหรอกรถจะสวยหรือไม่สวย
รถคันเดียวครับ
car เป็นเอกพจน์ครับ
เออ จบแค่เนี้ย มันเกี่ยวไหมรถสวยอ่ะ
เขาไม่ได้ยินผม
เขียวครับ
เพราะเราต้องการอะไร คุณมีเวลาไหมที่จะมานั่งดูรถสวยอ่ะ นาฬิกาห้ามใส่อ่ะคุณเข้าใจคำนี้ไหม เป็นอาจารย์อาจารย์ไม่สนใจหรอกรถจะสวยรถจะเก่าอาจารย์ดูว่า car มันมีรถแค่ทำไมกี่คัน
คันเดียว
คันเดียวครับ
คันเดียวแล้วเป็นนามนับได้ไหม
นับได้เป็นเอกพจน์ครับ
นับได้ครับ
อาจารย์กวาดสายตาไม่มีอะไรที่มันแปลกไม่มี the ไม่มีอะไรมาวุ่นวายอาจารย์ใส่อะไรทันที
is
is
เนี่ยมันจบมันต้องจบมันต้องจบที่ภายในกี่เอาจริงๆถ้าคนรู้เรื่องเนี่ย จบภายในกี่วิ ถ้าจริงๆถ้ารู้เรื่องน่ะ เปิดมาเจอข้อ
5 วิครับ
86น้องคิดว่าน้องจะจบภายในกี่วิ
5 วิ
5 วิ
5 วิครับ
เผลอๆไม่ถึงด้วยใช่ไหมล่ะ เพราะอะไรอาจารย์ให้หาอะไรให้หาคำนามอาจารย์ไม่ให้ไปนั่งแปล ว่าอะไรเลยเนี่ยคืออารมณ์เพลินไง เพลินดีใจโอ้โหฉันแปลได้ฉันมีความสุขฉันเก่งแต่หารู้ไหมว่าเฮ้ย เรากำลังแข่งกับเวลาอยู่นะเว้ย เราไม่สนใจเรากำลังแข่งกับเวลาอยู่นะ เนี่ยต้อง สำคัญที่สุดคุณจะได้ข้อสอบ conversation เต็มไม่เต็มถ้าคุณเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ WS question WS question นะครับ เตรียมตัว เตรียมตัว เขาให้สถานการณ์ขึ้นมา A จะคุยกับ B เราจะรู้ได้ยังไงว่าจะตอบอะไร เราไม่ใช่ไปแปลแต่ A เราต้องดูที่ไอ้ B เนี่ยไอ้ B เนี่ยมันคือใคร มันคือคนมันคือสิ่งของมันทำอะไรอยู่ ยึดที่ไอ้ B เป็นหลักเข้าใจป่ะยึดที่ไอ้ B เป็นหลักยึดที่ไอ้ B เป็นหลักเตรียมตัว อันดับแรกรีบอ่าน A เร็วๆแล้วไปดูว่าไอ้ B มันคือใคร
สกูล สถานที่
ตอบ
Where ที่ไหน ตอบ C ครับ Where
School คืออะไร
Where
Where
สถานที่ครับอาจารย์
สถานที่ใช้อะไร
Where
ครับอาจารย์
จำได้ไหม ง่ายไหมไอ้แดงๆเนี่ยเวลาอาจารย์สอนไปเนี่ยถ้าเรียนในพวกนี้มาง่ายไหม
Why
ง่ายครับ
โหลดไปแล้ว
เพราะฉะนั้นคำสำคัญคือคำว่า
School
School
School เป็นสถานที่ตอบคำว่า
Where
ครับ
Where
ตี
คะแนน ได้มาง่ายเลยไหม ถ้าไม่ได้ติวหยิบสดในห้องสอบเลยเป็นยังไงแปลแม่งหมดเลย A ถึง E ถูกต้องไหม คุณว่าคุณเสียเวลาไหมถ้าคุณไม่มีหลักเนี่ย คุณว่าเสียเวลาไหมเฮ้ย
เสียเวลา
เสียเวลา เสียเวลาครับอาจารย์
เฮ้ยหรือจะ what ดีวะเฮ้ยน่าจะ what เฮ้ยเฮ้ยหรือ where เคยไหมอารมณ์แบบเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยกระตุกไปกระตุกมา เนี่ยแหละ นี่คือคอร์สติวนี่ไม่ใช่การแค่เอาแต่ข้อสอบมาขายแล้วก็ปล่อยพวกคุณเดินอยู่กลางทะเลทราย นานๆ1 ชั่วโมงรถแม่งวิ่งผ่านไปครั้งหนึ่งวู้โบกมือยังไม่ทันเลยเห็นไหมนี่คือประโยชน์ของการติวนึกสภาพดิการอ่านหนังสือเพียงลำพังเนี่ยคุณจะไม่เจอแบบนี้หรอกคุณมีลูกท้อลูกอะไรเต็มไปหมดมันจะไปไม่ถึงหรอกสายป่านของคุณจะไปไม่ได้ไกลคุณต้องมีคนมาคอยกระทุ้ง คุณไม่เสียเงินเปล่าหรอกคุณเข้ามาเนี่ยอาจารย์ก็จะมีติวตลอดนะ ต้องคอยเติมไม่ใช่ติวเพื่อให้คุณได้ความรู้นะความรู้คือการไปต่อยอดแต่ติวเพื่อให้คุณมีสายป่านมีแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจสำคัญกว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณจำเอาไว้นะแรงบันดาลใจนี่สำคัญมาก เตรียมตัว สำหรับในเรื่องการยืมคำต่างประเทศ หลายๆคนยังไม่เข้าใจเอ๊ะอะไรยืมคำต่างประเทศเนี่ยแหละนี่คือจุดอ่อน จุดอ่อนเวลาคุณทำข้อสอบแล้วคุณไม่รู้ว่าเขากำลังทดสอบเราเรื่องอะไรคุณก็จะงงงวยหมดเลยมันเรื่องอะไร ใช่ไหมล่ะถ้าคุณไปเจอเขมรอังกฤษ ญี่ปุ่น บาลีสันสกฤตสมาสนธิเนี่ยแหละเขาเรียกว่าการยืมคำต่างประเทศ ปัญหาสอบกำลังจะทดสอบเราในเรื่องนี้ การยืมคำต่างประเทศมาใช้อ่ะ ทำให้ภาษาไทยมีคำใช้มากขึ้น นะเรารู้จักคำไทยแท้แล้วใช่ไหมล่ะมันเป็นคำโดดๆที่ความหมายตรงตัวเพราะฉะนั้นมันก็ไม่สละสลวย นะครับทำให้ ภาษาเราอ่ะเปิดกว้าง แล้วก็ฟังดูเรียบง่ายยืดหยุ่นอย่างสมมุติว่าเราไม่เอาคำต่างประเทศมาใช้เนี่ยภูวดล ไม่ยืมเลยเนี่ยอาจารย์บอกภูวดล ไปเป็นเจ้าหน้าที่ประจำลิฟต์ไปขึ้นลิฟต์ภูวดลจะใช้คำแทนลิฟต์ว่าอะไร
กล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆในการเคลื่อนย้ายขึ้นลงครับ
แล้วจะมีใครรู้เรื่องไหมเนี่ย เดี๋ยว ขอให้ทุกๆคนนะครับเดินทางขึ้นไปที่ชั้น8ด้วยกล่องสี่เหลี่ยมๆมีปุ่มกดเป็นไงล่ะ เห็นไหม
100 ปอนด์
กระดาษการ์ด
ฮะ ไม่ได้คุยกับอาจารย์นะเนี่ยนะฮะมันต้องมีคำการยืมคำต่างประเทศมาใช้เพื่ออะไรจะได้เข้าใจ แต่บางคำเนี่ยไม่จำเป็นต้องยืมสามารถสื่อสารได้ ไปแบงก์กับไปธนาคารความหมายเปลี่ยนไหม หัวดล
แบงก์กับธนาคารชื่อเดียวกันความหมายไม่เปลี่ยนครับ
ถ้าเอาแบงก์มาใช้กับเอาธนาคารมาใช้นี่เปลี่ยนไหมสื่อสารรู้เรื่องไหม เขาไปแบงก์เขาไปธนาคารอันนี้พอจะตีความหมายได้ไหม ได้
เป็นเรื่องเดียวกัน
แล้วลิฟต์กล่องสี่เหลี่ยมๆกับลิฟต์เนี่ยตีความหมายได้ไหม
ได้ค่ะ
ฮะ
ไม่ได้
ได้ไหม
ได้
ไปที่ชั้น8เธอไปขึ้นกล่องสี่เหลี่ยมๆที่อยู่หลังกระได อันนี้ก็เดินหาอยู่นะกล่องอะไรวะแต่ถ้าบอกว่าเดี๋ยวรบกวนไปขึ้นลิฟต์ไปชั้น8นะคะเห็นไหมคำบางคำเนี่ยคำบางคำเนี่ยได้แต่คำบางคำไม่ได้เบอร์เอาเตรียมตัว ไม่ต้องกลัวผิด คำที่มีสอถอมักเป็นภาษาอะไรต่อไปนี้มีแค่3ตัวเลือก ตัดคำตอบอะไรทิ้ง
สันสกฤตครับ
เขมรเป็นไปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ตัวสะกดได้ไหมเขมรตัดเขมรทิ้ง
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ครับตัดทิ้งครับ
อ้าวตอนนี้เหลือบาลีกับสันสกฤต ตอบ
สันสกฤต
ครับ
สันสกฤต
สถานสอถอเห็นไหมสถานะเนี่ยคุณได้แค่ตรงเนี้ยตอนนี้สันสกฤตคุณยิ้มเลยวันนี้อาจารย์คัดมาแบบสุดๆสำหรับน้องๆวันพรุ่งนี้แล้ว นะครับสุดใจจะไขว่คว้า <coughs> ไปไขว่คว้าก็ สู้ๆสู้ๆวันนี้จะให้แต่สมาธิ อาจารย์ไม่ใช่เทพเจ้าอาจารย์ไม่ใช่เทวดา อาจารย์จะไม่มีคำว่าขอให้ทุกคนสอบได้นั่นคือคำโกหก นะครับ อาจารย์จะไม่ใช่คน ที่มีนิสัย โกหกหลอกลวง นะครับอาจารย์จะพูดตรงเปิดเผยและสุดท้ายคืออะไร ทหาร
จริงใจครับ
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 เราจะมีการพูดตรงเปิดเผยจริงใจเราไม่ชอบ ก็ไม่ชอบใน ความเป็นตัวตนของอาจารย์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับอาจารย์ต้องการอะไรต้องการคัดแฟนพันธุ์แท้จริงๆที่สามารถรับกับสิ่งที่ แนวคิดหรือแนวทางอาจารย์ได้เพราะอาจารย์ เนี่ยอยู่กับพวกคุณเนี่ยคิดดูเด็กเหมือนเป็นคนสอบด้วยเลย ต่อไป ปึ๊บ นิสิตเอาแล้ว นิสิต ตัดอะไรทิ้งก่อนเหมือนเดิม
ตัดเขมร
บาลี
ต้องตัดเขมร
บาลี
ตัดเขมร
ตัดบาลีครับ
ตัดไทยออกเลยครับ
ไทย
ตอบบาลีแน่นอน
ไทย
บาลีครับ
ยอดเยี่ยมเพราะไทยมันมีตัวสะกดแบบนี้ไหม
ไม่ไงครับตัวสะกดต้องตรงตัวครับ
ถ้านิสิตภาษาไทยต้องเป็นตัวอะไรดอเด็กใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะคำไทยแท้ต้องมีคำผสมตัวสะกดที่ทำไมเลย ตรงตัว
ตัว
แล้วจะต้อง
ตัวสั้นๆหวน
ไหม คำไทยแท้ต้องแปลไหมสมมติคำว่าพ่อต้องแปลอีกไหม
ไม่ต้องครับ
และคำว่านิสิตเนี่ยต้องแปลไหม
ต้องครับ
แปล
แปลครับ
แปลว่าคนที่กำลังศึกษาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นนิสิตเป็นคำไทยแท้ไหม
ใช่ตัดทิ้งครับ
เนี่ยจำหลักคำไทยแท้มันจะมีความหมายตรงตัวเลย เช่น พ่อ
ไม่ใช่คำไทยแท้ครับ
ย่าน้าอาเนี่ยมันจะเป็นคำโดดเขาเรียกคำไทยแท้คือคำโดด ถ้านิสิตเนี่ยเฮ้ยถ้าพูดถึงนิสิตเนี่ยเด็กมันไม่รู้เรื่องหรอกเด็กอนุบาลหนึ่งนิสิตคืออะไรแต่เด็กเล็กๆคำว่าพ่อเนี่ยมันสื่อความหมายเข้าใจเลย ตัดข้อ2ทิ้ง อ้าวมาดูนิสิตอ้าวให้ตอบได้ผิดไม่เป็นไร เราเล่นเกมเพื่อคลายผ่อนคลายสมองจะสอบในวันพรุ่งนี้ ลองดูครับน้องลองดูครับ
บาลีครับ
เขมรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอบผิดทุกคนมีสิทธิ์ตอบเพื่อจะได้ตอบผิดเพื่อจะได้รู้ข้อที่ถูกก็แค่นั้นเอง
ต้องประกอบด้วยจอยอย
ตอบบาลีครับ
บาลี
บาลีครับ
เห็นไหม ไม่เคยเห็นบทสวดอะนิสิตตังอ่ะเคยได้ยินไหมนิสิตตังทุกขังอภิญญาโก โกสมุนวาถ้าใครสวดมนต์บ่อยๆเจอพวกนี้บ่อยมากบทสวดนะ
ชนะสาม
อ้าวเตรียมตัว เขมรมันจะออกอีกอารมณ์นึงอ่ะ ถ้าใครรู้จักยิ่งยงยอดบัวงามอ่ะ <laughs> มันจะออกอารมณ์สำเนียงนั่นแหละไม่รู้ว่ามันเขาพูดยากอ่ะแต่มันจะแยกได้พม่าไอ้มองไอ้เมืองเนี่ยมันจะมีกลิ่นไอของมันอยู่ นะ ต่อไป เอาแล้ว นกกระจิบมะม่วงอัคคีวิชามัสยาวิลานมีคำภาษา สันสกฤตกี่คำอันดับแรกตัดที่ไม่ใช่ออกก่อนแล้วความน่าจะ
วิลาน
ดีมาก
ตัดลัด
ทีครับ ตัดทิ้งเลย
อัคคีค่ะ
เนี่ยเห็นไหมทำให้เห็นว่าถ้าใครเข้าไปใช้แบบฝึกอาจารย์บ่อยๆน้องๆก็จะสามารถรวดเร็วมาก เนี่ยอาจารย์แต่งขึ้นมาเองนะเนี่ยสร้างขึ้นมาสดๆเลยนะเนี่ยใช้พลังสมองค่อนข้างเยอะ อ้าว เดาเร็วเดาเลย1 2 3
สองคำ
ควรจะตัดข้อ
หนึ่งคำครับ
ควรตัดข้อ2ทิ้งถูกต้อง
หนึ่งคำครับ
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 หนึ่งคำครับรัฐ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าวเรามาดูเฉลยกันเลย
มีคำเป็นไทย
มีคำภาษาสันสกฤตกี่คำ
เอา
มัสยากับ
ครับกับวิลาน
วิลานคำนี้อาจจะเป็นอะไรได้ด้วย
บาลี
บาลีครับ
ใช่เห็นไหมเคยเจอไหมคำประเภทนี้เป็นได้ทั้ง
บาลีและสันสกฤต
สองคำเตรียมตัว เนี่ยแหละเป็นการจุดประกายแล้วอย่าลืมนะ เสร็จแล้วนะนิดเดียวเข้าไปฝึกในห้องไอ้นั่นของเรา อย่างน้อย8คะแนน12คะแนน ถามว่าคนที่ไม่ฝึกเลยอาจารย์ไม่ใช่พูดถึงน้องๆนะพูดถึงคนที่ไม่ได้มาติว เขาจะไม่ฝึกเรื่องยากๆหรอกเขาจะฝึกเรื่องสบายๆใจนึกถึงตัวเราเองนี่เรื่องยากๆเขาก็จะใช้คำว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เตรียมตัว มาอีกแล้ว ตัดอะไรทิ้งก่อนอาจารย์บอกแล้วเงินทำไม
ตัด is
นับไม่ได้
กับอาร์ตัดทิ้งครับ
ถูกต้องต่อไปดูคำประโยคที่มันเป็นอะไรภาคอะไร เป็นประโยคบอกเล่าหรือเชิงอะไรเชิงบอกเล่า
เป็นประโยค
อะไร
เป็นประโยคบอกเล่าครับ
บอกเล่าครับบอกเล่า
ตัดอะไรทิ้ง
ตัด is ตัด are
A R อันนี้
อันนี้
จบไหมเข้าใจหรือยัง
จบครับ
จบ
เป็นไงเรียนมาข้อนี้ง่ายไหม87ถามตรง
ๆครับ
แต่ถ้าเกิดไม่ติวมาเนี่ยส่วนใหญ่ยังทำไมอยู่
งงอยู่
แปลทุกตัว
some dollar
เห็นดอลลาร์เติม s
กับ some
ดอลลาร์เลยดูให้ดีน้องต้องดูก่อนว่านับได้มันนับไม่ได้เพราะฉะนั้นน้องต้องไปฝึกหาคำนามอะไรที่มันนับได้นับไม่ได้นี่ต้องฝึกนะต่อยอดไปคู่ขนานกันลำพังตัวเขา89อย่าช้านะอย่าช้านะคำสำคัญอยู่ที่ไหนจะดูอะไรไป
วูครับ
เดี๋ยวจะไปพูดจะไปบ้า
ตามหาคนครับโทนี่ฮู
ตอบ
วู
ไอฮูครับ
ตอบ A ครับ
บิด
อ้าวตอบ A
โทนี่เป็นคนครับ
ตอบ A ครับ
เพราะฉะนั้นเขาถามว่าอะไรข้อนี้
ใครกำลัง
ว่ายน้ำอยู่ในสระ
กำลังว่าย
เอาพูดเป็นประโยคเป็นภาษาอังกฤษ
Who is
Who swimming is
in the pool ครับ
Who swimming
ไม่ต้องมี is ดิมันเป็น ing เป็น gerund verb อะไม่ต้องเติม is ใช่ไหมล่ะใส่ได้เลย
ไอ้ฮู
swimming
ถูกต้องไหม
swimming
ข้างล่างเป็นคนชื่อโทนี่ข้อ A ถูกต้องไหม
ครับ
ครับอาจารย์
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว ปุ๊บเอาแล้วเป็นเรื่องของอะไร ดูดิ
เรื่องของ
What
เวลา
เวลาครับ
เฮ้ย
What time
What do you
ไอ
Afternoon คือช่วงไหน
When
บ่าย
บ่ายเพราะฉะนั้นเขาถามว่าอะไร
จะไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลเมื่อไหร่
ตอนไหนครับ
อ้าวถูกต้องใส่คำว่าอะไร ใส่ภาษาอังกฤษประโยคเต็มให้อาจารย์ดิ
When do you go to hospital ครับ
ใส่คำว่าอะไรอ่ะ
When
Where do you go to
When ครับ
ทำไม where
hospital
When
สถาน
ใช้ when ครับ ถามเวลาครับ
ข้างล่างมันตอบ afternoon อ่ะ afternoon แปลว่าอะไรอ่ะ
เริ่มมึนแล้ว
บ่าย
ผมกำลังฟังอยู่
ถามเวลาต้องตอบ when ครับอาจารย์
Where do you go to hospital มันแปลไม่ได้เลยนะ แปลว่าอะไร Where do you
Where ที่ไหน
ลองแปลที่เขาว่า Where do you go to hospital แปลว่าอะไร
แต่เขาถามเวลา
ที่ไหนที่คุณจะไปโรงพยาบาล
ครับ
ก็ยังแปลได้
When ครับ
จารย์ครับ When เมื่อไหร่ใช่ไหม
When ครับ
เพราะว่าทำไมถึงตอบ
ครับ
when เพราะสิ่งบ่งชี้คืออะไร
เวลา
Afternoon
Afternoon ครับ
ไปยังงงดิไม่ใช่ไปเห็น hospital hospital มันแปลว่าสถานที่จริง แต่มันใช่คำตอบหรือเปล่า มันไม่ใช่คำตอบจริงไหมล่ะ อาจารย์บอกให้ดูคำตอบไม่ได้ให้ดูคำถาม